อาจารย์ประจักษ์ชัยออกมาเว้าชัดในประมาณ สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมาเฮ็ดให้เป็นกระแสมากๆ ผู้ใดเว้ายากเคลียร์ออกไป ผู้ใดมายากมายุ่งมายากในการเฮ็ดงานนี่เคลียร์ออกไปให้เบิดเฮ็ดให้มันเป็นการประเด็นขึ้นมาเลยนะคะ คนก็อาจารย์หมายถึงใคร อาจารย์เว้าฮอดผู้ใด อาจารย์กำลังสิสื่ออิหยังนะคะ ซึ่งเรื่องเรื่องนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ทางอาจารย์ประจักษ์ชัยออกมาไลฟ์สดค่ะ และมีทางเพจเพจหนึ่งได้มีการมาตัดลง เป็นการเคลียร์ออกไปสำหรับผู้ใดที่เว้ายากเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเปิดฟังเสียงอาจารย์ประจักษ์ชัยจักหน่อยค่ะ
เราเซ็นสัญญาเอาลูกมาปั้นแม่นักร้องเก่งกว่าเฮาอีกวะเนี่ยเอ้าแต่ซื้อเก่งกว่ากูซื้อจะมาเข้าค่ายกูจะมาถามซื้อก็เป็นโปรดิวเซอร์อย่างที่ละพร้อมแต่งอย่างที่ละร้องแม่มันก็ตัดสุดเองที่ละแม่มาละเออขับรถไปน้ำกันสามคนตัวแดงตัวแดงไปกันเลยที่ละนั่นหมายถึงต่อไปต้องบอกกันขนาดนั้นอืมผู้หนึ่งเลือกเพลงให้ครับพูนได้มาจากอาจารย์เก่าเพลงแต่สมัยพระเจ้าสามหามุนฮอตจนมาด้านมาแล้วยังเสียมาให้คอยเฮ็ดดนตรีอยู่คุยดนตรีไปกับสามหมื่นไทยมีกับอีกแสนกว่าสองแสนเจ๊งมากใครรับผิดชอบกันเนี่ยแม่นว่าสุดกับตัดให้อืมตั้งแต่รองเท้าหอดหัวกักอืมเขาว่าแอวใหญ่แล้วเด้อเริ่มเริ่มอ้วนแล้วลดน้ำหนักแน่ขาใหญ่แล้วเด้อเครียดอีกแล้วเนี่ยอ่านักร้องว่าเครียดอีกอืมโอ้ถ้าว่าดังแม่ก็เครียดอ่าอ่ามาเอ็ดนมกูต่อไปพวกนักร้องนะครับเด้อผู้ใดสิเฮ็ดนมให้เฮ็ดมาแต่บ้านให้ทำนมมาแต่บ้านไปเลยไม่ต้องมายุ่งยากกับงบประมาณของค่ายอ่าเพราะแม่คนใดจะไปเฮ็ดนมให้ไปเฮ็ดมาแต่บ้านเลยไปสีข้างเสริมดังเสริมหยังไปเฮ็ดมาแต่บ้านเลยค่ายสิบ่รับผิดชอบนะครับการที่จะมาสมัครเป็นนักร้องในค่ายขอให้สวยมาจากบ้านเลยนะอาจารย์นะไปสอนกันไม่ให้ดีเลยถ้ามันบ่ฟังความนักร้องข่อยบ่บ่ฟังความแม่เนี่ยบ่ฟังความแม่ใหญ่ข่อยมาเนี่ยข่อยไล่หนีมาเนี่ยเขาบอกเลยตั้งแต่แม่มึงยังเถียงมึงสิบ่กูสิสอนมึงได้บ่แม่นบ่นะตั้งแต่แม่ใหญ่มึงยังเถียงตั้งแต่แม่มึงยังเถียงแม่มึงยังบ่เคารพมึงสิมาเคารพหยังกูกูบ่สนดอกกูไปไล่หนีมาเลยอยู่นอนอยู่บ้านเฮาเนี่ยแต่ผู้ใดเนี่ยบอกมันหมดเนี่ยเล็กน้อยบ้านเฮาน่ะเมื่อเลยเมื่อเลยสูยังไม่กูปากเนี่ยแต่ป่านนี้กูยังกินยาท่านใจอยู่เนี่ยกูยังปวดหัวอยู่เนี่ยอืมอืมบอกว่าไหวนะบอกบอกว่าย่ำไหนกับบอกบอกให้เล่นเลี้ยวบอกให้เล่นอันติ๊กต็อกปานบอกไปตายแม่อาจารย์อืมบอกให้เล่นติ๊กต็อกมือนึงสักสองเดือปานบอกไปตายนั่งอยู่สุดเล่นแต่ติ๊กเบิ่งแต่ติ๊กต็อกผู้อื่นก็คุยกับผู้เบา
เออ ทุกคนมันคือชัดเจนมากๆเลย อาจารย์ประจักษ์ชัยเราก็เป็นคนที่ชัดเจนโชะโชะโชะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ต้องออกโตก่อนว่าสำหรับเรื่องการอยู่ร่วมค่ายร่วมทีมนำหยังก็ตามแต่การที่เราเคารพกฎของวงของค่ายของทีมเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วการที่บางกฎบางค่ายบางบริษัทเขาก็มีกฎที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งอาจารย์ประจักษ์ชัยก็บอกแล้วว่าเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นที่ว่าต่อไปนี้ห้ามแดนเซอร์มาเด้งมาเดามายังยังแยะใส่กับนักร้องบัดนี้ก็ออกมาบอกแล้วว่าใครที่จะเข้ามาสมัครเป็นศิลปินในค่ายไหทองคำไปเฮ็ดให้มันแล้วเทิงหน้าเทิงหน้าอกเทิงหยังทั้งสิ้นไปทำให้มันเสร็จอย่ามายุ่งอย่ามาให้มันแบบว่ามายุ่งกับงบประมาณค่ายทุกคนเออเพิ่นก็บอกประมาณนี้เลยแล้วบ่ว่าสิเป็นแม่เป็นย่าเป็นหยังก็ตามแต่อย่าสามารถแต่งสามารถให้ลูกหลานน่ะบอกให้มันได้ผู้ใดที่บ่ฟังเนี่ยข้อยเคลียร์ออกเพราะว่าตาพ่อตาแม่ก็สอนบ่ได้ข้อยสิสอนได้จั่งใดนะคะก็ประมาณนี้เลยหลังจากที่หลายคนได้ฟังมาก็จั่งซั้นเลยค่ะแล้วหลังจากที่อาจารย์ประจักษ์ชัยออกมาเนี่ยก็ทำให้คนเข้าไปพูดแบบว่าเออเป็นความคิดที่แบบว่าเนี่ยการให้เสริมหน้าอกมาจากบ้านสวยมาจากบ้านฟังแล้วขำนายห้างพูดไปก็ตลกดีแต่ก็จริงของแกนะเพราะแกเป็นคนลงทุนใช่ไหมล่ะบ่ว่าสิเป็นอิหยังก็ตามแต่นายห้างก็ต้องลงทุนให้เราก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ต้องเอาคนที่เบ็ดเสร็จแล้วเข้ามานะคะเพื่อที่จะไม่เกิดปัญหาแล้วใครที่พูดยากก็ดีดออกไปเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่ปั้นนักร้องได้เร็วมากๆเลยนะคะผู้ใดเข้ามาในค่ายก็ดังมากๆบ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็ตามแต่อัพค่าตัวรั่วๆๆแล้วก็งานเนี่ยบางวันบางศิลปินบางท่าน สองถึงสาม งานต่อวันเลยนะคะในค่ายไหทองคำอ่าซึ่งเขาบอกว่านายห้างเนี่ยเป็นคนที่เว้าตรงเว้าดีนะคะแล้วก็อ่ามีคอมเมนต์อืมเว้าดีค่ะพ่อใหญ่ประจักษ์ชัยแม่นแล้วจ้าคำได้อีกนายห้างพูดดีมากๆเออเห็นไหมซึ่งมันเป็นคำพูดที่ยอดเยี่ยมและเป็นภาวะผู้นำที่ดีมากๆนะคะของนายห้างประจักษ์ชัยเป็นคนที่กล้าเว้ากล้าเว้ากล้าพูดกล้าที่จะแบบว่าไม่กลัวให้ใครมามาทั่วโลกเพราะว่าเพิ่นเว้าความจริงนะคะเพราะว่าจากจากที่ฉันได้ติดตามอาจารย์ประจักษ์ชัยมาเนี่ยฮู้ว่าเพิ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้สนิทแต่พอรู้เผินๆว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยเป็นคนที่พูดอะไรก็ตรงแบบโชะโชะโชะแล้วก็มันก็จริงของเขานะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นดราม่าอย่างที่ผ่านถาโถมเข้ามาอาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยสามารถผ่านไปได้ด้วยดีแทบทุกดราม่าอย่างเช่นดราม่าล่าสุดที่มันแบบโอ้โหโคตรใหญ่หลวงระดับประเทศเลยอาจารย์ก็สามารถผ่านมาได้แล้วก็มีคนมาชื่นชมอาจารย์ด้วยนะในคอมเมนต์มีคนมาชื่นชมอาจารย์ประจักษ์ชัยในการความฉลาดในการหลีกเลี่ยงดราม่าหรือว่าหลีกเลี่ยงกระแสที่ลบๆคอมเมนต์นี้เขาบอกว่านายห้างฉลาดมากค่ะนับถือเบี่ยงเบนความสนใจ กระแสน้องลอยอหันกลับมาปลุกกระแสให้นักร้องคนอื่นได้สร้างกระแสปลุกนักร้องคนอื่นให้ดังขึ้นมาเพื่อที่จะกลบกระแสลบๆสุดท้ายประโยชน์ตกอยู่ที่ไหเยี่ยมมากค่ะบอสเลิศใครที่คิดว่าเขาปั้นใครมาเพื่อที่จะแทนน้องลอยอยังถือว่าคุณยังอ่อนประสบการณ์ในการตลาดยิ่งนัก ลูกรักคือลูกรักเขาสู้มาด้วยกันจนมีทุกวันนี้เขาไม่ทิ้งลูกที่มีความสามารถคนนี้ไปหรอกเขาไม่ได้โง่สุดยอดไปเลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสร้างชื่อเสียงให้ศิลปินคนคนอื่นได้ง่ายเพียงแค่พลิกฝ่ามืออ่าแล้วก็บอกว่าทางของเขาจริงๆพ่อใหญ่ประจักษ์ชัยรวยๆปังๆแมนอีหลีคอมเมนต์นี้บอกดีดีแล้วนี่ฉลาดทุกคอมแบบว่าคือสามารถปลุกกระแสได้หมดอะเหมือนกระแสคือสามารถดันสามารถดันทุกคนขึ้นมาให้มันแบบว่ามีชื่อเสียงได้ทุกคนนะพี่พี่น้องคือยอมแกจริงๆนะอาจารย์ประจักษ์ชัยเดี๋ยวจะพาไปไปซองสิพาไปซองเฟซแล้วจะเข้าก่อนเนี่ยประจักษ์ชัยสาวเนยนี่ไม่มักแล้วไหลแล้วเราบอกแบบดีแห้งอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคิวงานของศิลปินนะคะที่เป็นแบบตัวเต็งตัวตึงไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มค่าตัวของศิลปินโอ้โหไปถึงแบบว่าหลักแสนแสนอัพสองแสนอัพแบบเนี้ยทุกคนแล้วก็คิวงานข้ามปีข้ามเดือนอาจารย์ประจักษ์ชัยเราก็เฮ็ดได้แหมพี่น้องเข้าใจบ่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเห็นว่ามีน้องคนนึงที่เป็นศิลปินที่ดังไล่เลี่ยกันมาเลยนะคะได้มีการปรับค่าตัวใหม่เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อชั่วโมงครึ่งซึ่งคุ้มค่าคุ้มราคาโชว์เสียงดีสวยหุ่นดาราเออเห็นไหมคือขายศิลปินทุกคนได้ดีมากๆแล้วศิลปินในค่ายไหทุกคนหุ่นเฟียดหุ่นปัวหุ่นปังหน้าอกเอวสะโพกหน้าตาคือดีหมดเหมือนเป็นอีกค่ายลูกทุ่งอินดี้ที่น่าจับตามองแล้วก็เป็นตาจ้างมากๆค่ะสาวเนยมีเงินสาวเนยก็สิจ้างไผสักคนเนี่ยนะในค่ายไหมาเบิ่งเพราะว่าทุกคนมีคุณภาพนักแดนเซอร์นักร้องนักดนตรีแล้วก็โดยเฉพาะนายห้างค่ะจังไหนก็ถือว่าฝากไว้นำแล้วก็ให้ย้อนกลับไปฟังนะคะในต้นคลิปสาวได้เปิดให้ฟังเรื่องที่นายห้างประจักษ์ชัยบอกนั่นเองค่ะว่าใครผู้ใดบ่อยากก็เคลียร์ออกเท่านั้นมาตรการมีไว้ให้ปฏิบัติแล้วก็ผู้ใดที่สิเข้ามาเป็นศิลปินขอให้ไปทำทุกอย่างให้มาเรียบร้อยจังสิบ่ได้มาเปลียงงบของบริษัทนั่นเองค่ะ